ช่วงที่ตัดเราก็จะใช้น้ำนะคะน้ำช่วยในการตัดนะคะ ลดฝุ่น ช่วงที่ตัดเราก็จะใช้น้ำนะคะน้ำช่วยในการตัดนะคะ ลดฝุ่น วันนี้พามาชม การตัดพื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าครบไหมนะคะกาดป้องกันครบไหมนะคะ คนที่ตัดนะคะก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์ PPE ให้พร้อมนะคะก่อนเริ่มงานนะคะอันนี้เป็นการเทสนะคะนะคะแล้วก็ทำให้การตัดง่ายขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะลองชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะอะไรมาฝากก็ ลองดูนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะแล้วก็จะมีเฉพาะหน้างานนะคะอันนี้จะเป็นการ ช่วงที่ตัดแล้วนะคะ อะไรมาฝากก็ ลองดูนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะแล้วก็จะมีเฉพาะหน้างานนะคะอันนี้จะเป็นการ ช่วงที่ตัดแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ทำให้การตัดง่ายขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลองชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้พามาชมการตัดพื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ ช่วงที่ตัดเราก็จะใช้น้ำนะคะ น้ำช่วยในการตัดนะคะ ลดฝุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้การตัดง่ายขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลองชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้พามาชมการตัดพื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ วันนี้พามาชมการตัดพื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ วันนี้พามาชมการตัดพื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ อะไรมาฝากก็ลองดูนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ แล้วก็จะมีเฉพาะหน้างานนะคะ อันนี้จะเป็นการช่วงที่ตัดแล้วนะคะ ช่วงที่ตัดเราก็จะใช้น้ำนะคะ น้ำช่วยในการตัดนะคะ ลดฝุ่น ช่วงที่ตัดเราก็จะใช้น้ำนะคะ น้ำช่วยในการตัดนะคะ ลดฝุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้การตัดง่ายขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลองชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เทสงานตัดพื้นนะคะ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะทำการตัดพื้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะ ไม่รู้จะนำ เทสงานตัดพื้นนะคะ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะทำการตัดพื้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะ ไม่รู้จะนำ เทสงานตัดพื้นนะคะ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะทำการตัดพื้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะ ไม่รู้จะนำช่วงที่ตัดเราก็จะใช้น้ำนะคะ น้ำช่วยในการตัดนะคะ ลดฝุ่น เทสงานตัดพื้นนะคะ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะทำการตัดพื้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะ ไม่รู้จะนำอะไร วันนี้พามาชมการตัดพื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้การตัดง่ายขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลองชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ